ส่วนใดเวลาใดหรือเมื่อไหร่ที่มหาสติปัฏฐานจะเป็นโลกิยะและจะเป็นโลกุตระ อธิบายให้กระจ่างชัดเจนด้วยขอบคุณครับ
ดีมาก
2. ถ้ายังอยู่ในส่วนที่เป็นโลกิยะของสติปัฏฐานจะจัดเป็นเอกยานมัคโคได้หรือไม่ ถ้าตอบว่าไม่แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าจะเข้าสู่ส่วนที่เป็นโลกุตระเมื่อใด เอาแบบชัดเจนเพื่อความอะไรบรรลุครับ
มหาสติปัฏฐาน 4ที่จัดให้เป็นโลกิยะได้นั่นก็คือมหาสติปัฏฐานที่ใช้กินใช้อยู่เนี่ยนะครับใช้ยืนเดินนั่งนอนทำพูดคิดระงับเวทนาระงับสภาวะที่เกิดกับจิตอิจฉาตาร้อนได้เสีย เห็นแก่ตัวตระหนี่คับแคบโลภโกรธหลงเราระงับมันได้ด้วยการมีสติเนี่ยก็ถือว่าเป็นสภาวะในส่วนโลกิยะเพราะมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันแล้วหยุดความโกรธในขณะที่คนอื่นเข้ามาตบหน้าเราแล้วเรายิ้มใส่เขาเพราะเรามีมหาสติปัฏฐานตรงไหนผมจะยกตัวอย่างมหาสติปัฏฐานที่เป็นโลกิยะให้ท่านฟังในกอโดนหมากัดเอาชัดๆนะครับ ในกอโดนหมากัดเลือดไหล หมากัดที่ขาแล้วเลือดไหลเป็น กายานุปัสสนา เลือดไหลแล้วเจ็บเป็นเวทนานุปัสสนาโกรธหมาเป็นจิตตานุปัสสนา อภัยเมตตาต่อหมาเป็นธรรมานุปัสสนาแค่นี้ หมากัดในกอก็เป็นโลกิยะแล้ว ถ้าในกอจะปฏิบัติมหาสติปัฏฐานให้เป็นโลกุตระ ก็ต้องพิจารณาว่าโอ้สังขารนี้มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมีสภาวะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จนกระทั่งเห็นว่ามันมองผ่านเนื้อ ทะลุหนังผ่านทะลุหนังแล้วก็ผ่านเนื้อผ่านกระดูกลบล้างไขกระดูกจนกระทั่งกระดูกป่นเป็นธุลีและไม่มีธุลีใดๆที่ปรากฏในโลกนี้ได้ถาวรจนเป็นสุญญตาคือปัญญามันอุบัติขึ้นเห็นชัดตามความเป็นจริงว่าไม่มีตัวตนที่แท้จริงนั่นแหละเป็นโลกุตระแล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการใช้มหาสติปัฏฐานให้เป็นโลกียะก็คือกระบวนการที่ใช้สติกำราบความชั่วคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วภายในกายและกำราบเวทนา กำราบสภาวะที่เกิดกับจิตที่เป็นความปรุงและรู้จักธรรมะทั้งปวงแล้วมีชีวิตอยู่อย่างถูกทำก็ถูกพูดก็ถูกคิดก็ถูกส่วนที่เป็นโลกุตระก็คือความพ้นจากสภาวะความร้อยลัดหมักดอง แล้วก็ไม่ตกเป็นทาสนั่นแหละคือสภาวะโลกุตระ
คนพิจารณาธาตุร่วมกับปฏิกูลจะทำได้หรือไม่
ที่จริงมันไม่ผิดนะคุณพิจารณาธาตุร่วมกับเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ยังไม่ผิดเลยเช่นคำพูดที่ผมพูดไว้เมื่อวานนี้ว่าในกอโดนหมากัดเลือดไหลถ้าในกอพิจารณามีสติตามรู้เท่าทันหมากัดในกอเลือดไหลเลือดไหลนี่เป็นธาตุอะไรน้ำพิจารณาว่าโอ้ น้ำนี่มันไหลออกจากดินซะแล้วเลือดไหล เจ็บ ไอ้เลือดไหลนี่รู้สึกว่าเลือดไหลมันเป็นน้ำก็คือธาตุกรรมฐานเจ็บเป็นเวทนานุปัสสนาโกรธหมาเป็นจิตตานุปัสสนา อภัยให้แก่หมาเมตตาต่อหมาเป็นธรรมานุปัสสนาเพราะฉะนั้นการเจริญกรรมฐานไม่ว่าจะเป็นกองใดใช้ร่วมกันได้เสมอถ้าเรามีสติรู้เท่าทันตามความเป็นจริงเราไม่จำเป็นจะต้องใช้กองใดกองหนึ่งเสมอไปถ้าเหตุปัจจุบันมันเป็นเครื่องแวดล้อมสอนเราได้ก็ต้องใช้มันทุกกองถ้ามันตรงต่อกระบวนการปัจจุบัน ผมไม่เคยเลือกเลยว่าเวลานี้ผมจะใช้กรรมฐานกองนั้นกองนี้แต่ถ้าอะไรเกิดขึ้นเช่นอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานนะถ้ามีธรรมะอะไรที่ตกค้างเหมือนอย่างคำถามวันแรกๆหรือว่าปัญหาประเด็นแรกๆว่าที่พระเถระสองรูประหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์เถียงกัน แล้วมีปัญหาเรื่องมรรคาปฏิปทาทั้ง8เรื่องอริยสัจ4จะใช้ควบคู่กับ มหาสติปัฏฐานซึ่งเป็นหนทางแห่งโลกียมรรคโลกียชน ผมก็ต้องใช้ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานแล้วในขณะที่ใช้ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยธรรมานุปัสสนามันจะติดตามตัวเราไปยันข้ามวันข้ามคืนนะรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งตอนสายๆผมยังคิดถึงเรื่องข้อนี้อยู่ ยังวิเคราะห์ต่อไปว่าอินทรีย์ของพระพุทธเจ้าที่ทรงมองสรรพสัตว์ว่าสัตว์ทั้งหลายด้อยอินทรีย์ทั้งปวงเวลาแสดงธรรมก็ให้ตรงต่ออินทรีย์ของสัตว์แล้วก็คิดต่อมาว่าในอินทรีย์ทั้งอ่อนก็ตามปานกลางก็ตามเข้มแข็งก็ตามทุกอย่างปฏิเสธมรรควิถีไม่ได้ รวมๆแล้วการปฏิบัติมหาสติปัฏฐานก็ต้องมีกระบวนการของมรรควิถีทั้ง8ประการเข้ามาเป็นองค์ประกอบ ไม่ใช่มีแต่มหาสติปัฏฐานเฉยๆแล้วไม่มีมรรควิถีถ้าเป็นอย่างนี้ เราก็จะกลายเป็นพวกสุดโต่งปฏิเสธทุกเรื่องถ้าไม่ใช่เรื่องของเรามันไม่ใช่วิถีแห่งมรรคาปฏิปทาดังนั้นไม่จำเป็นหรอกครับท่านจะเจริญกรรมฐานธาตุคือธาตุกรรมฐานพร้อมไปกับอนาปาก็ได้พร้อมไปกับสัมปชัญญบัพก็ได้พร้อมไปกับปฏิกูลสัญญาก็ได้ถ้าท่านมีสติรู้เท่าทันได้ จบ